ยูกิ เพ็ญผกา เซ็นสัญญาค่ายไหทองคำ ยูกิ เพ็ญผกา เซ็นสัญญาค่ายไหทองคำ ประจักษ์ชัย ไหทองคำ ลั่น ปั้นให้เป็นราชินีหมอลำคนต่อไป หลังจากเพิ่งมีข่าวช็อกแฟนเพลงหมอลำ เมื่อยูกิ เพ็ญผกา นักร้องหมอลำสาวคนดัง ออกมาประกาศอำลาวงหมอลำเสียงวิหค ล่าสุด ประจักษ์ชัย ไหทองคำ นายห้างไหทองคำเรคคอร์ด ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์ เมื่อออกมาโพสต์ข้อความว่าผ่านเฟซบุ๊กพร้อมระบุข้อความว่าเบอร์ยินดีต้อนรับ ยูกิ เพ็ญผกา สู่ไหทองคำ ครับ และหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ภาพร่วมเฟรมกับยูกิ เพ็ญผกา พร้อมระบุข้อความว่าเบอร์ยูกิ ยูกิ เพ็ญผกา ฟ้าส่งมาให้เธอเป็นซุปตาหมอลำ สู่ค่ายไหทองคำ เรคคอร์ด ตอนแรกน้องว่าจะขอหยุดพักสักเดือน แต่ผมเพิ่งติดต่อพ่อแม่และยูกิได้เมื่อคืน เพราะพี่ๆสื่อมวลชนติดต่อสัมภาษณ์จนสายไหม รายการทีวีมากมายหลายช่อง วันนี้นับกันบ่าย 2เซนตรานขอนแก่น พร้อมเซ็นสัญญาเข้าไหทองคำ ทันที บุญถึงกัน ศีลเสมอกันขีดกลางวาสนาถึงกันจึงได้มาร่วมงานกัน ฝากขอบพระคุณ FC. ยูกิฝากติดตามน้องเหมือนเดิมด้วยนะครับ ผมจะต่อยอดความดังให้น้อง ให้ดีที่สุดเต็มความสามารถครับ